โดยเครื่อง Fiber Identify นะครับจะเป็นเครื่องที่เอาไว้หา power และทิศทางของแสงครับ สวัสดีครับ ผมนายทันคงเจริญครับ ตำแหน่ง Engineer Support จากบริษัท Test and Measurement ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวเครื่องมือทาง Fiber Optic ชนิดหนึ่งครับ ก็คือเครื่อง Fiber Identify ครับ โดยเครื่อง Fiber Identify นะครับ จะเป็นเครื่องที่เอาไว้หา power และทิศทางของแสงครับ ยังไงเราไปรับชมกันได้เลยครับ โดยวันนี้นะครับ เครื่อง Fiber Ident ที่ผมนำมารีวิวนะครับ จะเป็นของแบรนด์ FOT ครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ all in one ครับ ก็คือมีทั้ง Fiber Ident และ VFL ครับ ในวันนี้เนี่ยในการสาธิตเนี่ยผมจะทำการ Simulate Test นะครับ ก็คือใช้ Light Source Power Meter Patch Cord ครับ เพื่อจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาและใช้ Fiber Ident นะครับในการทดสอบหากำลังและทิศทางของแสงที่ถูกปล่อยไปครับ เดี๋ยวเราจะมาดูองค์ประกอบของเครื่อง Identify กันนะครับ โดยผมจะไล่จากบนลงล่างนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นช่องไว้ใส่สายที่เราจะทดสอบนะครับ สายที่เราจะทำการทดสอบเนี่ยก็เช่นสาย Core Fiber Pigtail Patch Cord นะครับ ด้านลงมานะครับจะมีไฟแสดงผลนะครับ โดยจะเป็นการแสดงผลว่าทิศทางการเดินของแสงเนี่ยเดินทางไปด้านไหนครับ ซ้ายหรือขวานะครับ ถัดลงมาจะเป็นหน้าจอแสดงผลค่า loss ครับ ใต้หน้าจอนะครับจะเป็นไฟแสดงผล ถ้าหากสายที่เราทดสอบเนี่ยมีการ modulate สัญญาณมาครับ ก็จะมีอยู่ 3 ดวงนะครับ ก็มี 270 เฮิรตซ์ 1 กิโลเฮิรตซ์ 2 กิโลเฮิรตซ์ครับ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ 2 ปุ่มเอาไว้ควบคุมการทำงานของ VFL ครับ ถัดนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ เอาไว้กดเพื่อเริ่มทำการทดสอบครับ และสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต VFL ครับ อยู่ที่ท้ายเครื่อง นี่ก็จะเป็นชุด Simulate Test นะครับ โดยจะมี Light Source นะครับ ปล่อยสัญญาณแล้วก็มาหาตัว Power Meter ตัวนี้นะครับ โดยเราจะทำการทดสอบนะครับ ปล่อย Wavelength 1310 ครับ แล้วก็ใช้ Identify เนี่ยคีบเพื่อดูผลการทดสอบครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ เมื่อเราใส่สายแล้วเริ่มคีบไปนะครับ เครื่องจะบอกอะไรเราบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือสถานะของไฟครับ จะบอกว่าแสงเนี่ยเดินทางจากด้านนี้นะครับ มาด้านนี้นะครับ ก็จะมีขึ้นไฟแสดงสถานะบอกตรงนี้ครับ ที่หน้าจอเนี่ยก็จะบอกค่า loss โดยประมาณการนะครับ แล้วสมมุติว่าในการทดสอบเนี่ยเราทำการ modulate สัญญาณเข้าไปนะครับ เครื่องก็จะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมาพร้อมกับไฟแสดงสถานะที่ การ modulate นั้นๆครับ อย่างเนี้ยผมปล่อยมาเป็น 270 เฮิรตซ์ครับ ก็จะขึ้นไฟที่ 270 เฮิรตซ์ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการสลับทิศทางของแสงนะครับ โดยผมจะสลับ light source กับ power meter นะครับ เพื่อมาดูว่า Fiber Ident เนี่ยสามารถบอกทิศทางของแสงได้หรือไม่นะครับ ผมจะลองทำการทดสอบดูนะครับ มันก็จะบอกนะครับว่าแสงเนี่ยเดินทางจากด้านซ้ายมาด้านขวานะครับ โดยไฟ จะขึ้นที่จุดนี้ครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนการใช้งาน VFL หรือว่า Red Light นะครับ พอร์ตเนี่ยจะอยู่ที่ด้านใต้ของตัวเครื่องครับ เราก็เสียบ หัว connector ไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กด ที่ปุ่ม on off นะครับ ไฟก็จะออกมา โดยจะมีการแสดงผล 2 แบบนะครับ แบบกระแสนิ่ง กับแบบที่เป็นไฟสลับครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเครื่อง Fiber Ident นะครับ ก็สำหรับเครื่อง Fiber Identify ตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาเลยเนี่ยก็คือเครื่องเนี่ยเป็นแบบ All in One ครับ มีทั้งฟังก์ชัน Identify และ VFL ครับ นอกจากนี้เนี่ยยังไม่ทำให้สายเราเนี่ยเกิดความเสียหายอีกด้วย โดยผู้ใดสนใจนะครับ อยากจะซื้อเครื่อง Fiber Identify หรือจะขอดูเครื่องก่อนเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูได้ครับ ที่บริษัท Test and Measurement จำกัดครับ ยังไงในวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วมาพบกันใหม่ครับในโอกาสหน้า แล้วเรามาดูกันครับว่าผมจะนำสินค้าตัวไหนมารีวิวอีก สวัสดีครับ